เป็นนะคะว่าเราจะยิงไปที่ไหน มาสู่สื่อประเภทที่2นะคะสื่อประเภทที่2นะคะก็คือ Earned Media นะคะ Earned Media คือสื่อที่ได้รับมาฟรีๆจากคนอื่น ในที่นี้ก็คือการบอกต่อนั่นเองการบอกต่อจากผู้ที่ใช้งานจริงผู้ที่เคยมารับบริการหรือใช้สินค้าของเรานะคะเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่นักการตลาดต้องการมากที่สุดเลย อย่างที่เมย์บอกถ้าเราตีกรอบว่าสื่อคือ รูปภาพคือวิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่ละทุกวันนี้การบอกต่อก็เป็นสื่อเช่นเดียวกันมันเป็นสื่อที่เราต้องการมากๆเพราะอะไรเพราะการบอกต่อ ผู้บริโภคเนี่ยมักจะเชื่อคนรอบข้างที่แนะนำอะไรกับเขามากกว่าจากแบรนด์ที่บอกว่าแบรนด์เขาดีที่เราไหมอยากจะอธิบายงงๆเนี่ยเอาใหม่ ผู้บริโภคมักจะเชื่อ เพื่อน มักจะเชื่อครอบครัวมักจะเชื่อคนที่เขาติดตาม ว่า อะไรดีไม่ดี ที่เราไหมคะมากกว่าการที่เราแบรนด์เนี่ยโฆษณาออกไปว่าฉันดี เขาจะเชื่อคนที่ใช้จริงมากกว่ามันก็เลยเกิดเป็นกลยุทธ์การตลาดหนึ่งก็คืออินฟลูเอนเซอร์ก็คือผู้มีอิทธิพลต่างๆที่ออกมาพูด ที่เราสามารถไปจ้างผู้มีอิทธิพลเนี่ยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ได้คนที่ติดตามเพจต่างๆคนที่ติดตามผู้มีอิทธิพลอินฟลูเอนเซอร์ดาราต่างๆเนี่ยเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่ดาราพูดมากกว่าการที่แบรนด์พูดนั่นเองนะคะ ทีนี้ แต่การที่แบรนด์ไปจ้างให้คนพูดถึงเราเนี่ยมันจะกลายเป็น paid media นะคะแต่ถ้าเราอยากที่จะให้สื่อนั้นมันน่าเชื่อถือจริงๆเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการรีวิวจริงๆอ่ะมันต้องเป็นสื่อที่ได้มาฟรีๆเพราะฉะนั้น สินค้าของคุณบริการคุณมันต้องดีจริงๆมันถึงจะเกิดสื่อตรงนี้นะคะซึ่งถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเกิดสื่อตรงนี้มากๆถือว่าคุณแบบ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะคะเกือบจะยั่งยืนเลยก็ว่าได้แต่คุณต้องพัฒนาตัวเองไปเสมอนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าเสียงตรงเนี้ยมันเป็นเสียง เป็นไปในทิศทางลบเป็นดราม่ามันก็สร้างชื่อเสีย ให้กับแบรนด์ของคุณได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะมีหลักการที่คุณจะต้องจัดการชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ด้วยถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นคุณจะทำยังไงอะไรต่างๆนะคะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังนะคะคุณต้องเตรียมทีมงานไว้ระดับหนึ่งเลยแหละที่จะคอยจัดการหรือว่าเตรียมแบบ พนักงานหรือคุณเองนี่แหละนะคะที่จะคอยจัดการว่าถ้ามันเกิดชื่อเสียงตรงนี้คุณจะทำยังไง นะคะตัวอย่างของ Earned Media นะคะก็คือรีวิวต่างๆนั่นเองนะคะใครอยากคิดไม่ออกรีวิวต่างๆที่คอมเมนต์ต่างๆที่คนมาคอมเมนต์เนี่ย สวยชอบทรงนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขามาคอมเมนต์ต่างๆนะหรือแม้แต่ในพันทิปในจังหวัดสุรินทร์มีการทอผ้าไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะหรือพวก beauty blogger พวกบล็อกเกอร์ต่างที่ออกมารีวิวเองโดยที่เราไม่ได้ส่งสินค้าหรือส่ง หรือจ้างเขาพูดถึงเรานั่นเองนะคะอันนี้คือ Earn Media คือสื่อที่ได้มาฟรีๆนั่นเองนะคะซึ่ง อย่างที่บอกถ้าคุณต้องการให้ผู้บริโภค แชร์ต่อไลค์แล้วก็พูดถึง สิ่งที่คุณกำลังต้องการจะสื่อเนี่ยคุณต้องทำคอนเทนต์ให้มันดีก็วนไปที่เรื่องคอนเทนต์อีกคอนเทนต์นี้สำคัญมากๆนะคะเหมือนเมื่อวานนะเพิ่งขึ้นเลยคอนเทนต์ตัวนี้นะคะ เจ้า Baskin Robbins ใช่ไหมไอศครีมนะคะเขาเล่นคอนเทนต์ว่าอร่อยจริงทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะคะไอศครีมฉันนำเข้าตลอดเพราะฉันคือ Baskin Robbins และไม่ต้องคว่ำก็อร่อยได้อันนี้คือเขา แขวะไปทาง Dairy Queen นะคะแล้วก็ทำคอนเทนต์ประมาณนี้ออกมาแล้วก็เล่นกับ Real Time Marketing ด้วยก็คือเอาคำพูดของ คุณสีตางใช่ไหมคุณสีตางนะคะเอาคำพูดของทุกคนรู้แฟนคลับรู้เนี่ยมาเล่นนะคะซึ่งมันจะเกิดการแชร์ต่อได้เยอะเกิด Earned Media ได้เยอะนั่นเองแล้ว Dairy Queen ก็ไม่อยู่เฉยๆก็เข้ามา แขวะกลับเข้ามาหยอกล้อกันกลับนะคะอร่อยมากกว่าจริงๆปั่นเก่งคว่ำถ้วยหรือเปล่าคว่ำถ้วยไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ไปเล่นในจุดอ่อน ก็ไม่ใช่จุดอ่อนหรอกจุดที่เขาทำไม่ได้นะคะก็คือการคว่ำถ้วยนะคะก็หยอกล้อกันไปโดยใช้คำพูดของใคร สายฟ้าพายุนะคะเป็นลูกของชมพู่อารยานั่นเองนะคะมาเล่นก็คือเป็นการทำ real time marketing นะคะไม่พอ Swensen's ก็มาขอเล่นด้วยนะคะเขาเข้าไปคอมเมนต์ใน โพสต์ของบาสกินโรบินเนาะว่าของเราก็คว่ำได้นะทุกคนไม่รู้แฟนคลับไม่รู้ตัวเองก็เพิ่งรู้นะคะ Dairy Queen ก็เข้าไปหยอกเพิ่งรู้ว่าคว่ำได้ Swensen's ก็ตอบกลับมาว่าเพิ่งรู้ว่าคว่ำแล้วหกเต็มพื้นเลยเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เราเข้าไปเล่นกับคู่แข่ง เพื่อที่จะเรียกการเขาเรียกว่าเรียกผู้บริโภคให้เข้าไปอยู่กับโพสต์นั้นๆนั่นแหละนะคะแล้วผู้ที่ผู้บริโภคเข้าไปอยู่เนี่ยเขาก็จะเห็นแบรนด์ของเราแล้วสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การแชร์ต่อการบอกต่อแล้วก็สุดท้ายคือยอดขายคือสิ่งที่เราต้องการ มากที่สุดนั่นเองนี่คือการ create content ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็สร้างสรรค์ยังไงให้มันเกิด Earn Media ให้ได้นะคะนี่ก็จะเป็น ประเด็นของ Earn Media นะคะตัวอย่างนะตัวอย่าง